สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้าแม่ใหญ่จอยมาแล้วแม่ใหญ่จอยสิพามากินปลานิลเผาพี่น้อง ปลานิลเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดเมี่ยงปลาพี่น้องเมี่ยงปลานิลเผา ซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้องเผ็ดๆเต็มถ้วยมึงเยิงเลย กินครับผักกาด แล้วก็ ผักเอียงก็เอิ้นแม่จอยก็เอิ้นผิดเอิ้นถูกแล้วก็ใบโหระพาเด้อจ้าเด้อมีขนมจีน อันนี้แม่จอยก็ได้ผ่าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราดึงเปลือกออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะดึงเกล็ดออกก่อน นี่พี่น้องตัวใหญ่ๆพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อเสียงดังนิดนึงเด้อจ้า ไปบ้านแม่ยายจอยรถแล่นหลายหลายแม่ยายจอยเฮือนแม่ยายจอยอยู่ติดถนนพี่น้อง หลีกเลี่ยงบ่ได้เลยเสียงรถนี่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ กินนำกันพี่น้องผักสดหลายหลายนี่แม่ยายจอยตื่นเต้นมีอิหยังใส่พี่น้องเบิ่ง ข้าวเม่าพี่น้องโอ้ย <laughs> ข้าวเม่ากระโดดได้ข้าวเม่าบ้านเฮาข้าวเม่าของแท้เลยพี่น้องเพราะว่า บ้านเฮาก็อยู่ในฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอามาขายคนบ้านเฮาเอามาขายนี่ถุงซ้ำนี่ก็ประมาณสามสิบบาทพี่น้อง หอมพี่น้องหอมหอม เผาไหม้เนาะ แม่จอยคืออยากคือฮอดบ้านนำพี่น้องก็เลยซื้อมามาจากแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆนำกันพี่น้อง โอ้ยน้ำจุ่มน้ำจิ้มน้ำจุ่มวะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ซิมมันก่อนพี่น้อง โอ้ย แซ่บถึงใจแท้ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแห้งพี่น้อง หาหม่องวางไม้ก่อน แม่จอยสิใส่มือเลยเด้อจ้าเด้อ ใส่มือเลย ราดลงไปพี่น้อง ราดน้ำจิ้มลงไป อุ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง ปลาเนื้อเนื้อปลาสดๆใหม่ๆเลยพี่น้องหวานๆเลย หวานจวดๆเลย กินก็ต้องระวังก้างนะเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง จิ้มราดลงไป อืม กินกับผักยังกินได้เบิดแล้วพี่น้องเนาะ เมี่ยงปลา ขอให้เป็นผักกินได้เบิดพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆ ใส่ขนมจีนน้ำพี่น้อง ใส่เนื้อปลาเข้าไป น้ำจิ้มพี่น้องราดลงไป ส่วนน้ำจิ้มใส่น้ำบัดนี้พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือ กินมือจะโดนแล้วว่าจะขออนุญาตนะพี่น้อง <laughs> ลืมพี่น้อง ลืมข้าว ตักน้ำจิ้มมาเอาเนื้อปลาใส่ อืม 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 ใบโหระพา กินเมี่ยงปลาแบบใหม่พี่น้อง เมี่ยงปลาแบบใหม่ เอาปลาใส่น้ำจิ้ม กินผักน้ำป่น ราดน้ำจิ้มพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ยแซ่บ เนื้อปลาหวานหวานปลาสดเนาะพี่น้องเนาะ ปลาสดสด เดี๋ยวกันพี่น้องมันใหญ่เกิน สิกินบ่ได้ จ้าพี่น้องก็อิ่มเรียบร้อยแล้วกับเมนูปลานิลเผาพี่น้องเมี่ยงปลานิลเผาพี่น้องแซ่บๆพี่น้องโตใหญ่ๆโตใหญ่ที่แม่ใหญ่จอยซื้อมานี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทพี่น้องชุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ใครมักใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จอยในเด้อจ้าเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า